ก็ทำไง
มันไกลแล้วทีนี้มันกล้องมันก็จะสั่นอ่ะ
มึงจะสั่งมึงจะสั่งทำไมล่ะ
อุ้ย อื้อหือ แล้วลมกอกด้วย ตกใจหมดเลย
เสียงเบียด โอ้ มันเป็นระบบซิงเกิล ยิงเป็นตับ
โอ้ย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 
ค่อยๆวาง เสียวเว้ย
ไหนอะ
ลูกกูนี่พี่สาวกูคลอดกับมือเลยนะ
ยังไง
เพราะพี่สาวกูทำงานอยู่โรงพยาบาล
อ๋อเหรอ อุ้ยอุ้ยเช็ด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 
น้องมา โรงพยาบาลนานยังครับ
โอ้ยโอ้ยเช็ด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 
อยากจะถามว่าขับมาแล้วรถติดไหมตรงโลตัส
อ๋อมา
อ๋อมาแล้วนะ
มาอยู่ทุกวันเลย
อ๋อ นึกว่าเขาเพิ่งมาช่วง
บ้านโป่งคนเยอะมากเลยพูดถึงโลตัสก็สูง
อ้ามา กวาดอะไรตรงนี้เรา
รถเยอะมากพี่สาวเพิ่งมา
ดูดิแย่งซีนอ่ะ
แรงรถตรงโลตัสติดปะ
ติดไหมครับตอนที่เปิดใหม่
มันไม่ติด รู้ว่าเยอะ
เออ
มันไม่ติดเท่าบิ๊กซีอ่ะ ความรู้สึกหนูนะหนูว่าบิ๊กซีติดกว่าแต่ตอน
โอ้ยอย่าเพิ่งมากวาดตรงนี้ได้ไหมอะ
เช้าประมาณ10 โมง11 โมงอะไม่ติดอ่ะ แต่รถในร้านจอดก็เต็มอ่ะ
เร็วจังเนาะแป๊บเดียวเองเหมือนปุ๊ดออกมาเลยอย่างเงี้ยเนาะเหมือนเราบีบสิวเลยปะ
แต่บิ๊กซีอะว่าง
คิวมาตรงนี้ชัดว่า
พี่ตกลงคลอด2:20ปะ
2:22
2:22เลยเหรอ
ตอนสองนะครับ
แล้ววันที่22
ชั้นสองด้วยครับชั้นสองด้วย
อะไรกัน
ชั้นสาม
ชั้นสาม
สามอ่ะชั้นสามสองอยู่สาม
คือเมื่อวันก่อนเพราะว่าตรงตัวทองเพราะว่า
อย่าเสีย
ป้าก็เล่น
เริ่มมีดออกก่อนเลยไอ้หัวกัก เนี่ยมาแล้ว
ไม่ใช่นู่นคนนู้น
แล้วก็ของมือตัว แล้วหน้ามันเหมือน
ใส่นวมด้วยเห็นเปล่า
มันต้องใส่เลย แล้วมันใส่นมด้วย
โอ้ตัวขาววอกเลย
เฮ้ยมึงจะไปนี่ทำไมล่ะ
แม่มันร้อง
เอ้าแม่ไปรับ
นั่นเลยครับ
อ๋อแฟน เมียคิวเขามาคลอดลูก